อากาศดีครับทุกคน วันนี้ดิวมาโค้งหนองนานะครับ นัดผู้เฒ่ากินเข่า อยู่กลางทุ่งนาครับพี่ๆ แฟนคลับสุภูสุคนที่ติดตามเนาะนะครับ นี่เบิ่งทางขีดินทางขีดินแดงพี่น้อง ทางไปนาครับ เข่าก็งามงามแล้วพี่น้องงามคัก นี่อันเนี้ยนาของน้องดิวนะเนี่ยนี่ นี่ส่องมาเลยคนนี้นี่ จากตรงนี้ไปสุดนู่นเลยอันนี้คือทุ่งนาน้องดิวฝั่งนี้เลยนี่คนนี้ฝั่งนี้เลยนี่ และแล้วนะครับเราก็มาถึงโคกหนองนาพี่ดิวนะครับคนไหนที่ติดตามน้องดิวเด้อพี่น้องนะครับวันนี้น้องดิวอยู่โคกหนองนาแล้วพี่น้องโคกหนองนา นี่เลยครับ
โคกหนองนาคุณดิวคร
ซูมัไปเลย
บ
นี่ทุกคน โคกหนองนาไอ้ดิวครับตอนแรกอ่ะดิวจะทำคำว่าอ้ายนะคุณนี่
อืม
แต่ว่าป้ายเพิ่นแบบ ให้เกียรติอันนี้คือทุ่งนาน้องดิวนะครับนี่ อันนี้คือที่นาน้องดิวไปสุดตรงตรงมันต้นมะม่วงเห็นปะ
โอ้โห
ใช่
ใหญ่มาก
ก็คือตรงนั้นเลย นี่ครับ ตรงนี้เลย สุดตรงนู้นเลยครับโหวิวดีไหม
ดูดีมาก
ทุกคนวิวดีมาก ทางยังเป็นทั้งขี้โนไอ้ขี้หินแฮอยู่พี่น้องนี่ครับ วิวดีมากนะครับ มามือแรกก็สิเป็นสีอองตองเด้อพี่น้อง ให้อีกจักหน่อยเนี่ยแหล่แล้วเด้นะครับนี่ครับวันนี้สิมากินข้าวนะเด้อพี่น้องเรียกอ่าผู้เฒ่าผู้แก่มากินข้าวยุทงน้องดิวซื้อกับข้าวมาเยอะมากเต็มหลังกระบะเลยครับเต็มหลังรถเลย
เดี๋ยว
ดูวิวเลย วิวดีมากวันนี้พี่อินก็มานะครับนี
โห สวัสดีคร่ับ
นี่ วันนี้พาคนคนไทยมาโคกหนองนา
วิวดีมากครับชิลมาก
ทุกคนดู
อากาศดี
บรรยากาศดีมาก
ต้องครับ ลมเร็ว
แดดไม่ร้อนแล้วนะทุกคนนี่เย็นสบายนี่ นี่ครับวิว ทุ่งนา โห บรรยากาศดีสุดๆคนไหนที่แบบว่าติดตามดิวนะครับดิวอยากให้ มาชมโคกหนองนาน้องดิวนะตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นู่นนู่นป้าไข่สาวเสื้อแดง นี่ป้าไข่น่าจะขับจักรยานมา เพราะป้าไข่ไม่ได้มากับเราพี่ดูต้นข้าวแม่ดูเบื้องต้นเข่าเบื้องต้นเข่า นี่ ต้นข้าว สวยงามพี่น้องมีน้ำแล้ว มีน้ำมีน้ำมีน้ำแล้วนี่อินมาดูต้นข้าว
ตุ้ม ตุ้ม
ต้นข้าวสวยมากนี่ อันนี้ข้าวตรงทุ่งนาอันเนี้ยตรงเนี้ยแม่จะปล่อยปลาตะเพียน คุณแม่เรียบจะปล่อยปลาตะเพียน อุ๊ย พี่กอบมาแล้ว บอสิบอสิถามอยู่ว่าหมาบอ นี่มาจอดตรงนี้ เออ พี่สาว
เออ
มีหมอลำบอมีหมอลำบอ
เดี๋ยวคุณยาย
รถรถมอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์เรานี่แหละ
เออ ขายชาไข่มุกได้ซื้อมอเตอร์ไซค์แล้ว อันนี้พี่กอบนะครับเมื่อก่อนเดี๋ยวไปขายเค้กกับพี่กอบนะที่สาธุประดิษฐ์ แต่ตอนนี้พี่กอบมาอยู่บ้านแล้วใช่อันนี้สิปอยปลาตะเพียน
เออ
เขาจะได้ไปสวยจัง
แมน
บ้านเขามีธุรกิจ
ใช
เขาไม่ธุรกิจ่ส่วนตัว
นะ ใช่
ธุรกิจพี่กอบ
เออ
เขาไม่ต้องไปเช่าบ้านเลยอ่ะ
เปิดแมส เปิดแมสเปิดแมส
เออ สวยมากค่ะสวยมาก
ได้เบิ้งคลิปไป
สวยมากเลิก
เออได้ดูได้เบิ้งคลิปไปเขาเซอร์ไพรส์มือนี่
อืม ยัง
เอ
เออยังไม่ได้เข้าไป
อ
ให้ให้
ดูเลย
หลานเอามาเซอร์ไพรส์วันนี้
เลยว่ะ
ฮะ
น้ำตาทั้งยาเลย
น้ำตาตกเลยอ่ะเออ
อันนี้ทุกวันนี้เป็นดาว TikTok เหรอ
ไหน
ทุกวันนี้เป็นดาว TikTok เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยววันนี้จะ
ดาวซินโดรมเป็นดาวซินโดรม
เดี๋ยววันนี้นี่กำลังมาแล้วนี่นี่ นี่ ผู้เฒ่ามากินข้าวโคกหนองนะครับน้องดิวเอิญม้าครับพี่น้องนี่เลยวันนี้คุณป้าไข่ป้าไข่เพิ่งมา ครั้งแรกครั้งแรกเป็นยังไง
ข้างแรกอ้าวว่าเห็นเจ้าเขียแต่เขาหมั่งเมียนมาก
นี่สวัสดีครับเซิร์ชข้างในเลยครับ
ค่ะ
ไปจัดเข่าน้ำกันผู้เฒ่ามากินเข่า
นู่น
คือดิวอยากจะบอกว่า
เอาหมา วันเนี้ยเขาเลี้ยงหมาแล้ววันเนี้ย
ทุกคนวันนี้สนุกมากแน่เลยอ่ะ
เอามูลเหมือนเลยนั่นสองต่อเลยวันเนี่ย
เออ บรรยากาศดีได้มาจะเถื่อไหมครับ
อันมาอยู่ค่ะไอ้อัน
ออกมาตอนคืน
คุณแม่แม่นคุณแม่เพิ่นไปเพิ่นกับมาอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาพี่นางหมาเจ้าตี
วิอัน
คุณน้าคุณป้าคุณอาก็มานะคะมากินเข่าทง
เอาตีบ่เป็นหยังกันน่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตังตังตังกันว่าหมาพี่นางสิปรับสอง
เขางามเนาะปีนี้ ปีนี้เขางาม
นู่นน้องนู่นนู่น
สิปรับยังไงคันว่าปลาไข่มันก็ฮู้อยู่
ครับ
บรรยากาศดีมาก
ร่มรื่น
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นร่มรื่น
อันนั้นก็จะเป็นห้องเอ่อ
ห้องน้ำ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าแม่น่าจะทำไว้แล้ว แม่กับข้าวอยู่ตรงนี้ ป้าป้าละไอป้าดามากับข้าวลงเองมา นี่ มาดูนี่ ดูซื้อกับข้าวมาเต็มเลยนะครับ นี่ครับซื้อกับข้าวมาเยอะมากยังไม่หมดเท่านั้นนี่
นั่นแหละ
<laughs> เฮงข้างในลูก นี่มีทุกอย่างเลยครับ
อย่างเลยเหรอ
มีทุกอย่าง เกือบสามหมื่นอ่ะพี่กอบ
เลิก
ใช่ซื้อมาให้
ไปเหมาตลาดเกษตรเลยเหรอ
แมนซื้อมาให้ผู้เฒ่า
ตลาดแรงเลยเหรอ
ตลาดโตลุ่มเลยอ่ะ
เออแสดงว่ายกยกยกเหมาเหมาเหมาหมดทั้งร้าน
เหมามาหมดเลย
แสดงว่าแม่ค้าได้กลับบ้านเลยนะ
แม่ค้าทำงานได้กลับบ้านเลย ปีนี้มีน้ำแล้วครับ โอ้ มีน้ำแล้วพี่น้อง หูน้ำจะเต็มสระแล้วว่า น้ำจะเต็มสระแล้วครับมารอบนี้ โค้งหนองนา กินข้าวแล้งครับ อืม นี่ครับใต้ต้นกระเดา นี่ พี่น้องกับกำลังทยอยมาครับ
หมาผู้ใด หมามาน้ำเตี๋ย
นี่เลยยินดีต้อนรับ
ตังตังตังออกมา
นี่
ต่างๆเนี่ย
นี่มีอ่างปลาด้วย
ตังตังตัง
อุ้ย ทำไมมันเย็นน่ะ
ร่มเลยเย็นด้วย
เย็นมากทุกคนดูดิ โคกหนองนาครับนี่ถ่ายให้น้องดิวหน่อย นี่ครับ
เดี๋ยวให้น้องเฮงไปปิดประตูรถหน่อย
อู้ผักบุ้งเยอะเลย ผักบุ้งอ่ะ
อืม
อากาศเย็นสบายมากทุกคน แต่พอมีน้ำมันไม่น่ากลัวเนาะมีน้ำมั่นเย็นดีครับ
ใช
กินข้าวแล้ง
ไปหยังจังอยากมาตากแดด
กินข้าวแล้ง
จ้าจ้า
อยากมาหาเนาะอยากมากอด <laughs> แดดบ่ย่านบ่ ย่านแต่ว่าย่านแต่ว่าบ่ได้แบ่งปัน เออคันได้เลี้ยงนี่โอเค นอนหลับฝันดีแล้วสวัสดีครับย้ายมา
สวัสดีค่ะ
สบายดีเนาะปีนี้
สบายอยู่ค่ะ
สบายดีมีเงินใส่
จ้า ขาดแต่แนวเดียวนี่ล่ะ
หาแต่แนวเดียว
เมียน
ตามสบายครับ
จางไหมล่ะจางวะ มันจาง
มันจางเลยเนาะครับ นี่บรรยากาศเห็นไหม เนี่ยมามาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ล่าสุด นี่เลยครับ
เยี่ยมเบิ่งได้ไหมปาน
<laughs> คนหลายแล้วพี่น้องนี่ หากินข้าว เอาเลยปะวง แซบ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  โอ้โหมาย้ำใดกับสดชื่นตลอดเนาะสุผู้สุคนนี่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่เลยรอบรอบนี้ได้เลี้ยงชาวบ้านสวัสดีครับน้องเกด เซิร์นนั่งพี่ก็ได้เด้ครับนั่งข้างใน นี่แม่ให้ลุงกิดมานั่งนี่ก็ได้ นี่
นั่งนั่งนั่ง
นี่ อันนี้ดิวเหมาซูชิคุณป้ามานะครับนะว้าววันนี้มือนี้เฮงแล้วนะเฮงแล้ว
โชคช่วยมากเลยตลาดเงียบ
มา เออวันนี้เหมาซูชิมากัง
อันนี้คนทำเชฟอยู่นี่
นี่
อืม
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
น่ากินมากครับน้องยี่ขอ
ซูชิ
ขออันหนึ่ง
ได้ได้ได้เอาเลย นี่ครับ บรรยากาศ นี่เลยครับ
ห่อนกลายเป็นเย็นวะ
<laughs> มันซุ่มเย็นเนาะแม่ซุ่มเย็น นี่ เฮ้ยพี่ดิวขอทางหน่อยโอเค นี่ครับ ใช่บรรยากาศ แม่คันเมิร์ดกับขอได้เด้อแนวกินน่ะเหลือหลายอยู่ นี่ครับ โอ้ ซูชิซูชิ มีซูชิด้วยนะ อื ม แซ่บๆเลย โอ้อิ่มเอมใจ อิ่มเอมใจกลางทุ่งนาครับทุกคน เป็นไงครับน้องดิวสุดยอดไหมครับใครชอบคลิปนี้กดแชร์ให้น้องดิวด้วยนะครับดิวจะได้มีแรงทำความดีต่อไปนะครับ ขอคนละห้าแชร์สิบแชร์ไปเลยครับกดแชร์ไปเลย นี่พี่อินกินอะไร ซูชิ <laughs> happy นี่ โห อ่ะ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟสาวเสิร์ฟสาวสวย แซ่บบ่แม่ แซ่บเนาะแซ่บคือเก่าเนาะ มางวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับเปลี่ยนบรรยากาศเด้อ เออ นี่ นี่ เออ
นี่บ้านได้กล้วย
นี่อันนี้ขนมขนม ขนมเปี๊ยะไก่หยองอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย นี่ อ่ะป้าดาเป็นไงวันนี้มีความสุขไหมหลานมาเลี้ยง
โอ้ ยสุดยอด
สุดยอดบา
สุด ยอด
number one บา
แมน
เออ เออ เออเอาไปให้เด็กๆเลยครับ อืม บริการเลย happy
ได้กินเยอะได้กินเยอะว่าเป็นอย่าง
<laughs> อ่ะ วันนี้ เดี๋ยวดิวท็อปฮะบริการ
ไปยับเข้าไปทางใน ไปใน
happy มีความสุข
อืม โทษนะครับ
ครับ มา เดินแจกมา เดี๋ยวน้องดิวเดินแจก ซูชิครับทุกคน นี่เราจะแจกซูชิกัน
อ่า
เหมามา อายะซูชิซูชิ นะครับ แบ่งกันเด้อ แบ่งกันผู้ละคำสองคำ อาแม่ไปพุ่นจะอันนึง ไปซิมกัน เดี๋ยวน้องดิวยายก่อน อ่ะ ครับ ซูชิเหมามา อ่ะ อ๋อ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นคนอีสานแจก เอออะไรอะครับซูชิซูชิ อาหารญี่ปุ่น อ่ะปลาไหล อาหารญี่ปุ่น
<laughs> อาหารญี่ปุ่น
ซูชิ ซูชิครับ
เด็ก
เอาไหม
น้องเดียว
กินเป็นเปล่า
ให้เด็กน้อยชอบเด็กน้อยอ่ะ
เอาเด็กน้อยชอบมามามาแจกเด็กๆแล้ว
แจกเด็กๆนะ
อ่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว อ่าอยู่แถวนี้นะไม่ต้องไปลงน้ำนะอยู่แถวนี้แหละ กินไหมหนูกินไหมไม่กิน เอามา มามามา ผู้ข้างล่างก็ขอ
<laughs>
แซ่บแซ่บโอ้ยดีมีความสุขมากเลยอ่ะ happy มากเลยอ่ะ นี่ยายยายคุณยายมาแล้วไปทยอย
ลังตั้งไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆมา
happy นี่คุณยายมา โอ้ ทั้งหมู่บ้าน
สวัสดีคร
ดีครั
บ
เอั
บ
อว่าดีโอจะมันงามจะมันสวยตัวเรา
เออ
เอ
เออ
คน
เอ้ยบอกเป็นด้วยนี่
อ
บ่นับมือสวย
คุณยายอมนะครับตะกี้ดูไปห้อยยากีกับคุณยายเด ห้อยละสิบบาท
<laughs> เออ
สามห้อยยี่สิบบาทตะกี้เนาะ
โอ้ยห้อยละสอง
ห้อยละ
บาทถึงมาสามบาทตัว
เออ
บ่พอสิบนี่คันมันสิบมันรวยตัว
เอ อ ตะกี้ไปบ้านยายอมนะครับไปย้ายเข้าไป ย่างกินข้าวกินกินข้าวกินปลา happy หลาย
หาหยาดีตัว
โอเคนะครับสำหรับใครที่ติดตามน้องดิวนะครับวันนี้ดิวก็มาเลี้ยงชาวบ้านเนาะปะใคร เลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงคนในหมู่บ้าน
พ่อหยังเอามากินเลยเด้อค่ะ
นี่แม่ มื้อนี้เป็นยังไง
โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
สุดยอดบอ สุดยอดโคกหนองนานะครับนะเห็นทุกคนมีความสุขก็มีความสุขนะครับ ได้แบ่งปันได้ ได้ได้ดูแลคนในหมู่บ้านก็ happy นะครับมื้อนี้มากินข้าวกันเด้อพี่น้องใครดูคลิปนี้กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แข็งแรงนะ
นี่ครับคุณป้าไข่ก็กินซูชิ ริมเอ่อกลางทุ่งนา
เดี๋ยวรอบ รอบหน้าชวนมาป่ามาด้วย
ใช่ อุ้ยวิวป้าไข่สวยมากเลยอ่ะ ที่ไปเหมาซูชิมาเป็นไดหลานเห็ดโขกหนองน้าให้
เออก็ดีอยู่ป้าก็
ที่สุดนะ
คือกันแม่น
ลมเย็น นี่เลยครับสถานที่นี้ป้าไข่อยู่ตอนที่แบบป้าไข่แบบ
ตอนเกี่ยวหญ้า
เป็นวัยรุ่นเลยอ่ะ
เป็นวัยรุ่น
นี่ happy เลย บรรยากาศแบบได้ได้แบบได้มากครับทุกคน อืม บรรยากาศดีมากๆลมลมเย็นจริงๆนะทุกคนลมดีนะ ลมเย็นมาก
พอ
ลมเย็น
พอเจ้าสั่งให้ลงมา
เดี๋ยว ซูชิซูชิพุรกร อืม ชอบ นี่ happy ครับ
แต่อันเนี้ยอะไรนะ
พี่สา
ซูชิก็ขายดีมาก
อ่า
เออ แม่ค้าซูชินะเนี่ยขายดีอร่อย
แม่ค้าซูชิก็ญาติดิวนี่แหละ
เออ
นี่เลย
สวัสดีค่ะ
มีสอง choice ก็คือทำบุญหรือต้องจ่าย
อะไรนะ แม่ค้าเขาบอกว่าน่าจะแบบ
ต้องจ่าย
ต้องจ่ายต้องจ่าย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องจ่าย
เกินปกติแล้วนะ
เออ
เออคิดราคาเกินปกติด้วย
บรรยากาศดีครับนี่ โห
อิ่มหนำสำราญมากเลย คนได้ห่อไปเยอะมากเลย
เหมือนบางทีเรามาทำเหมือนเหมือนเราเราเห็นอดีตชาติตัวเองว่าแบบชาติที่แล้วเหมือนเราเราได้แบ่งปันนะ
ใช่ ทางนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทางนี้ก็ได้เยอะอยู่กับข้าว ได้เยอะ
เนาะ คือเหมือนชาติที่แล้วเราเกิดเป็นอะไรเรายังงงเลย มันมาไกลเกินอ่ะ
ว่าพี่กินกินมา
มันมาไกลไหมครับ ครับ เออ อาหารกันในห้อง ครับ ทั้งกินทั้งหอครับแม่ ย่างชมวิวก่อนจังกลับ เออ เดี๋ยวย้ำเกี่ยวเข่าก็สิได้เลี้ยงอีกเลยอ่ะ เออ อากาศดีบรรยากาศดี อันนี้แก๊งสอบอนี่
แก๊งสวหน่อยถ่ายแก๊งสวหน่อย
เป็นไงป้าหลายวันนี้หลานมาเลี้ยงคนเป็นไง อ่า
แม่มา
เยี่ยมมาก
เออ
ชอบบรรยากาศอย่างนี้แหละชอบมาก
แขน
อ๋อผูกแขน
แขนลูกมา
อิ่มนะ อ่า
ล้าน
ครับ
ไปไป ได้พอดหลานแล้ว
ครับ
ได้มามาแล้ว โอ้ยหลานลำลำ
ก็นั่นแม่ยังมาหัวก็มามึงปวดบ่บัด ก็ได้ของบ่ล่ะก็เห็นเล่า
เออ ครับ
ให้ร่ำร่ำเรื่อยๆนะลูกหลานเลย ได้เคยได้
เอาไป
มีหอดฝ่ายผูกแขนมาพี่น้อง
เอาผูกแขนให้หลานแม่แม่เจ้าไปอยู่ไสข่อยบ่เห็นนะแม่
กัน
แม่มา
คร
เจ้าไปอัยู่ไส
บ
เลี้ยวหาบ่เห็น ได้กินข้าวไปนี่
เอาเป็นบ้าครับวันนี้ได้เห็นแล้วเด้อ
ได้หยังไปกินบ่นี่
วันนี้ได้เห็นแล้ว เออ ครับ
แขนให้หลานแม่นี่ ได้หมื่นล้านเนี่ยบ่ได้หมื่นล้าน
สาธุ ครับแซ่บอยู่เนอกกับเผา กับเผาแซ่บเนาะ
นั่นแม่น ข่อยบ่เห็นเจ้าเจ้าบ่มาวัดจักเที่ย เจ้าเศร้าดีแล้ว
พี่กลับมาฝั่งนี้ก็ได้
ตาผมไปแล้ว
จังบ่ย้อนแก
ถามหาเจ้า
บ่เสียดายกับเขาเลยมื้อนี้ตอนแรกคิดว่าสิเหลือ นึกว่าพ้นหน่อยแต่ว่าแบบญาติกับเขาเหลือ เออ ครับสุขภาพแข็งแรงคือเก่า เดี๋ยวขอบคุณครับ แข็งแรงเด้อป้าน้อง ปลูกเต้าฝ่ายว่าต้องเอาตังค์ว่าเอาตังค์เอาแต่คำอวยพรครับ ครับ ยางชมวิวได้เลยครับยางชมวิว ว่า ขอบคุณครับ เออ ปีหน้าเบิ้งคณะหยัง ปีหน้าสิเบิ้งคณะหยัง ครับเนี่ยแซ่บเนาะกับข้าวแซ่บเนาะ กับข้าวโอเค ครับฮะกับข้าวแซ่บบ่ปะวง กับข้าวแซ่บเป็นจังไดหลานมาให้จังซี่ เนาะมีความสุข ก็หัวให้นะ อันนี้หนูจะปลูกไหมเนี่ยหนูจะปลูก มานี่เร็วมาพี่ดิวปลูกให้เอา เอาพี่ดิวปลูกให้ เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งโตมาให้รวยๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ คนแรกเลยนะเนี่ยปลูกให้ ครับ เอ้ยงานหลายครับงานหลายกันเลยให้เราเคลียร์กับออฟฟิศกับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ กับข้าวแซ่บเนาะมาเนี่ย แซ่บเนาะกับข้าว ครับหักคือเก่าหักหัก แซ่บอยู่เนาะครับมื้อนี้ สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยเนาะ ครับ <laughs> ครับ ขอบคุณเด้อครับขอบคุณยายเด้อ เห็นหุงบ่ยาย <laughs> ครับขอบคุณครับยายตบหัวให้หลานเนี่ย เออ ครับ ครับแม่ยาย ครับขอบคุณครับ ผูกแขนบ่เอาบ่เอาตังบ่เอา เอาแต่คำอวยพรครับ
ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละ ปริภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศและเงินทองไหลกองเทมาเด้อ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ ครับยายให้ยายสุขภาพแข็งแรงอายุยืนเด้อ
ลูกเลี้ยงใต้ให้ขวนมา ลูกเลี้ยงขวาให้ขวนอยู่ ให้ได้เมียบ่หูหูให้ได้เรื่องบ่งามเด้อ
ครับ
เจ้าจะหาตั้งหลักเจ้าจะคนเจ้าจะมันเสียสีอยู่ดีแห้งอายุมันยืนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สาธุ
เออซอยบ่ได้ดอก
ให้กวนนี้
ผมบ่ออก
กวนเขาอยู่ดีแม่งเด้อให้ค้าขายร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญใหญ่เจ็บใหญ่ไข้ ขายของน้ำมวนไม่ใช่ดมโดนโดน
เออ
หลานเด้อแข็งแรง
เห็นนะ อากาศดีมากๆเลย
วิดีโอเหรอ
อ่า
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
นี่ อากาศ อากาศดีมากเลยทุกคน แล้วก็วันนี้มีความสุขหลายนี่ป้าไข่มาแล้ว นี่ป้าไข่ไก่ เป็นจังเป็นจังใดมือนี้มีความสุขบอเดี๋ยวจัดทรงผมให้ป้าไข่ก่อนนี่ เข่างามบอ ปีนี้เข่างามนั่นบอมือนี้มีความสุขหลายนะครับนะได้มาโคกหนองนานะครับก็
ป้าเพิ่งได้มาเห็นนะตั้งแต่น้องเดียวมาตั้งเสาอ่ะ
เออเพราะว่าป้าไข่ไม่ไม่ได้ทำนานะ
ใช่ป้าไม่ได้ทำนา
ป้าไข่ไม่ได้ทำนา ใช่ครับนี่ก็ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับใครที่ติดตามโคกหนองนานะครับวันนี้พามาชมแล้ว
ค่ะ
นี่
อืม
บรรยากาศสวยมากนี่เลยครับ
<laughs>
นี่แก๊งสวกำลังจะกลับบ้าน
นี่แก๊งสว
เอาปลาไข่ขึ้นนี่ก็ได้อะ ขึ้นนี่เลย
ไม่เห็นหยาจะ
อาจารย์
เป็นยังไงอ่ะป้าไข่โอ้โหเป็นไงล่ะ
อ่ะปลาไข่ อ่ะให้ปลาไข่ไปคันนี้เลย
สุดยอด
ยังไงวางใส่
เจอกันบ๊ายบายหน่อยผู้เฒ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายน้ำหอมบ๊ายบายอ่ะ
เอาบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเจอกัน
งามกว่าเก่า
<laughs>
งามกว่ามากชูเที่ยว
<laughs>